ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้า อยู่ที่มอขอนแก่นนะครับ ฟาร์มี่ พาน้องมาวิ่งเล่นออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้เริ่มจะสายแล้วนะครับ7 โมงแล้วแดดออกแล้ว เรามาเดินเล่นกันอยู่ที่มอขอนแก่นนะครับ อากาศดีมากเลย ฟาร์มี่ออกกำลังกายครับ อันนี้เป็นวัด หนองแวงนะครับ จังหวัดขอนแก่น บรรยากาศภายในนะครับ วัดหนองแวงครับ จังหวัดขอนแก่น ฟาร์มนี่บริจาคเงินนะคะ หย่อนเลยลูก ป้าก็บริจาคเหมือนกัน
ขออนุญาต ทะเบียนกไก่ธธง3655ขอนแก่น
หย่อนหมดเลย ร่วมทำบุญแล้วก็เขียนชื่อตัวเองชื่อครอบครัวนะครับ น้องฟาร์มี่กำลังเขียนชื่อตัวเองอยู่ สาริพันธ์ เก่งจังเลยเขียนชื่อตัวเอง พัชราพร ครับผมวันนี้ก็ได้บูชาพระมาด้วยนะครับก็ บูชาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นและก็หลวงปู่เสานะครับ เที่ยงนะครับเรามาแวะทานข้าวอยู่ที่ร้าน ราชาราดหน้าไฟแดงนะครับอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ มาดูเมนูกัน น่ากินมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราดหน้า กระเพาะปลาราดหน้า
ตอนที่ดูของแม่เป็นเส้นอย่างนี้
อ้าวของฟาร์มี่มาแล้วครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวของฟาร์มี่นี่เส้นใหญ่ทะเลเส้นใหญ่กุ้งครับ
จับไปเส้นให้แม่น
เดี๋ยวปะรอให้มันเย็นก่อนลูก
จะฝากปรุงเลยเนาะ อืม
อร่อยไหม ลองกินกุ้งดู เป็นไงบ้าง
อย่าพูดว่าเผื่อมัน
หมึกมะนาวนะครับ แซ่บ
ไม่กินเลยหรอก เอาไหม
หมึกมะนาวคะน้ากรอบนะครับ
เนี่ยกินถูกไป ไม่กินเซเว่นเราไม่อะไรหรอก เอาหนูอยู่ไหนป๊าป๊า ป๊าป๊าเลยนะป๊าป๊า
ไม่ใหญ่
ไปไหมเข้าไปไหมแม่บอก
ครับ
เดี๋ยวใส่เสื้อให้หน่อย
นี่กุ้งนะครับ
ก่อนมาก่อนนะลูก เนี่ยเป็นไป เอาปลาไปดูก่อน ต้องกินน้ำเหนียวก่อนใช่ไหม ปลาเนี่ย
ซ่อมเหรอลูก
เอาซ่อมไปเลยกินซ่อม
ไม่ต้องปรุงก็ได้อร่อยแล้วไม่ต้องปรุงหรอก กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย ห่อน
เอาเนี่ยกินเดี๋ยวด้วยไป
เนื้อปูครับเนื้อปู
คนไทยเขาไปเนี่ย